สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ มาดู ในช่วงบ่ายกันนะครับ ก็ห้องนี้เสร็จแล้วเนาะห้องที่3นะครับเดี๋ยวจะเก็บเศษปูนเนาะ นะ เดี๋ยวจะเก็บเศษปูน นะครับ ก็ที่จริงก็สามารถนอนได้แล้วครับ ปูเสื่อนอนได้ครับ เก็บเศษปูนออกก็ได้เลย มาดูพี่รอนทำอะไรนะฮะ พี่ธีรวันเรานะฮะ
พี่อ่ะตั้งนานแล้วยังไม่ได้กดสตาร์ทอะสต็อป
อ๋อ จะทำเป็นที่นอนใช่ไหม
ไม่คือลุงจิมก็จะนอนฝั่งนี้ไง
อ๋อ
เก็บฝั่งห้อง
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยนะ เมื่อเช้าเราขนเข้าไปเราก็ไปไว้ข้างนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยงานนะครับ ก็น้ำค่อนข้างเยอะ
พี่รบกวนไปดูเตียงกันที่ว่าเตียงมันจะยาวไปแค่ไหนเอาของวางไว้ตรงนี้หน่อย
เที่ยงเหรอ
เตียงไปในห้องหนึ่งแล้ววางมัน
ประมาณ2 เมตรพี่
ไม่ถ้าเราจะเอาของวางไว้ตรงนี้หน่อยนึงได้ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ มานี่
เอาไปไว้ตรงเนี้ย
ได้
เออ
มันจะไม่ขวางทางเข้า
ไม่เข้าหรอก
เข้าได้น้อยน้อยเอา
อันนี้มีที่ไว้อ่ะเดี๋ยวนี้ก็เก็บ
ไว้นี่ก่อนนะ
อันนี้เราเอาไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ย ตรงนี้มันจะโคตรไง เดี๋ยวจะได้ตรงนี้ไงนอนตรงเนี้ย เนาะเตียงอ่ะพอไม่ได้สอน
เตียงอะพอแต่ว่า
ไม่หมายถึงตรงนี้ไปถึงที่สอนเนี่ยมันถึงไหนแล้วประมาณไหนความยาว
ใช่ พอ เมื่อกี้ดูแล้วประมาณ2 เมตร
ประมาณไหนจะได้เอาของตรงนี้ไปไว้ตรงโน้นไง เนี่ยของที่เหลือเนี่ยไว้ตรงโน้นกันดีกว่า
มันจะวาง อันนี้ไม่ได้
วางอะไร ไม่หมายถึงถ้าเกิดกระเตียงกันมาพี่ไม่รู้เตียงเป็นแบบไหนถ้าเกิดจะวางความยาวอย่างเงี้ย
เผื่อบางทีไอ้ปกติเวลาเรานั่งเตียงเราก็จะเอาขาลงอ่ะ
ก็เนี่ยมันไอ้นี่มั้นกว้าง
ตรงนี มันต้องว่างเลย
ไม่นี่มันกว้างมาแค่ไหนเตียงมันกว้างประมาณแค่ไหน
จากมุมโน้นมาถึงประมาณ
ความยาวใช่ไหม
ใช่
แล้วความกว้างอ่ะ
แต่ ความกว้างก็เมื่อกี้เท่าที่ดูก็ประมาณนี้เมตร
ก็ได้ไงอ๋อตั้งแต่ถึงที่สอนเลยเหรอ
ใช่คือประมาณเนี้ย
ไม่ก็เอาที่แอบสักหน่อยหนึ่งไงเนี่ยตรงที่เหลือตรงนี้มันไม่พอไหมไง
อ๋อ
เนี่ยเอาตรงเนี้ยที่เนี่ยแอบไปตรงนั้นหน่อย
พอได้เอาไว้ใต้เตียง
เอานี่เนี่ยเอาสปอนเซอร์ไว้ มันไม่ใช่แค่เตียงหมายถึงว่าเดี๋ยวหมายถึงเตียงถ้าเขามาตั้งปุ๊บว่ามันแค่ไหนความยาวอ่ะ
ครับ เตียงน่ะชิดฝั่งพี่เลยเรามาถึงประมาณผมอยู่ประมาณนี้
เออ ส่วนที่เหลือตรงโน้นเนี่ยเอาของไว้ตรงโน้นเนี่ยตรงผนังติดผนังนู่นน่ะ
อ๋อ โอเค ก็เป็นเตียงแบบพับนะครับเตียงแบบ
ไม่เรียบร้อยแล้ว
น่าจะ
อดิศรอ่ะ อดิศร
ครับ
นี่
น่าจะพอ
เอาไปข้างใน
น่าจะพอนะครับ มันจะเทิร์นได้สูงแค่ไหน
เอา สปอนเซอร์ไว้ด้วยกันเลยได้ไหม
อ๋อสปอนเซอร์แถวเดียวเนาะ โอ้มันเปียกน้ำเนาะ ชื้น
สปอนเซอร์ปุ๊บเอาโค้กไว้บนสปอนเซอร์ จะได้เห็นชัดๆเผื่อใครอยากเอาสปอนเซอร์ยังไง นี่ก็เป็นน้ำเปล่า
ครับ
ให้ทีเขาหน่อยเนาะ
ครับเรายังไม่มีห้องเก็บของเราต้องเอาไว้กับห้อง ทีมยูทูบเบอร์นะครับก่อน เดินได้แถวนึงเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีเตียงหรือเปล่านะ ถ้าติดก็ค่อยขยับอีกรอบนึงแล้วกัน
เห็นตะกุนมองไปเห็นตะกุนที่ตรง
เห็นไหมโอ้นั่นแหละ
อ่ะ
ต้องอยู่ตรงนี้
โอ้ยพอดีเลยเนี่ย โอเคขอบคุณครับ
น่าจะหวังว่าลุงจิมน่าจะนอนได้นะครับ
เนาะน่าจะพอเนาะ
เพราะว่าดูเตียงแล้วน่าจะโอเคอยู่นะครับนะ ก็รอ พี่ลอมกวาดทำความสะอาดฝุ่นนิดนึง เนี่ยครับขนาดเตียงมันเป็นประมาณนี้ครับ อนุญาตลุงจิมส่องให้ PPFC ดูนะ เตียงมันเป็นเตียงแบบนี้นะครับน่าจะพอดีแหละนะฮะนั่นนะฮะ เป็นพับได้นะครับ ย้ายเพื่อ เตรียมไว้ให้ลุงจิมนอนนะครับ นะ พี่ๆลองมาดู ว่ามันพอดีไหมนะครับเรากะผมว่าพอดีนะพอดีแหละ นะรอดูเจ้าของห้องมาเพิ่นย้าย มา
ให้ย้ายเตียงมาพอดีก็
ครับ
นอนได้
แล้วผมว่าเอาเสียมออกมาไหมพี่
ไว้ตรงไหนอะก็เขาก็เก็บในนี้ไง
หรอ
กลัวเขาจะว่าใครไว้ไหนเขาเก็บรวมแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลานั้นถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวลุงจิมคงเอาออกเอง
อ๋อ ห้องแต่ละห้องไม่เล็กนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปส่องดูแล้วนะครับถ้าไม่มีของเนี่ยก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ช่วงนี้ก็ขาดอย่างเดียวคือเรื่องน้ำนะครับ ยังไม่ค่อยมีน้ำสะอาดที่เอาไว้ใช้ล้างจานนะครับ แล้วก็ เอาไว้เข้าห้องน้ำกันนะ ส่วนใหญ่เข้าห้องน้ำก็ใช้น้ำจากทุ่งนานะครับนะ ก็เอาไว้ล้าง ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ยูทูบเบอร์ท่านไหนที่ยังไม่ได้กินขนมจีนนะครับนะมากินได้เลยนะครับ จากป้าขวัญตานะครับ เอามาเลี้ยงเราหนึ่งหม้อนะครับนะ ขนมจีนอร่อยอร่อยนะ ทำเป็นแกงเขียวหวานมานะเอาไว้ราดขนมจีนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีตัว โกรยฝุ่นเนาะ ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ปัดปัดแล้วค่อย ดันขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่นุกี้แฟมิลี่ขอบใจเดอะ Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ